สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะดูทีมนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเริ่มต้นดูทีมที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้ตัวเก่งๆ ตัว meta หรือว่าตัวไหนที่เล่นเข้ามือ full team ดีๆ ก็งบมากงบน้อยสามารถทักมาที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่ะโอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Riwer นะ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาจัด tier list full เชลซีก็คือ stat เนี่ยผมจะกักไว้ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ โอ วี อาร์ ก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าถ้าเอามาทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าทั้งวันก็จัดไม่หมด เพราะว่าเชลซีเนี่ยมันเป็นทีมที่แบบว่าตัว meta ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ตัวเก่งๆเนี่ยก็คือค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ผมคัดมาทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเก้า ตัวนะ เป็นตัวที่แบบว่าผมเคยเล่นมาทั้งหมดนะ แล้วก็การจัด tier list เนี่ยก็คือเป็นความรู้สึกนะส่วนตัวนะครับ ย้ำว่าส่วนตัวเท่านั้น ตัวไหนจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยก็คือเพื่อนๆก็สามารถพิจารณานะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ลำดับ tier list ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มี เอส เอส นะ เอส เอส เนี่ยผมให้ก็คือเก่งมาก คือเก่งสุดๆ เก่งใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เอส เอส นี่คือเก่งเลยผมให้ meta เลยนะครับ แล้วก็ส่วน S นี่ก็คือโคตรเก่ง แต่ว่ายังไม่ถึง meta นะ แล้วก็ A เนี่ยก็คือเก่งกลางๆ ก็คือไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้แย่ ส่วน B เนี่ยเล่นได้นะครับ เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แล้วแต่มีติดไว้ในทีมเป็นสำรองก็ได้ ส่วน C เนี่ยก็คือเฉยๆนะ เฉยๆก็คือไม่เล่นดีกว่า แต่ว่าถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ตัวอื่นอ่าประมาณนี้แต่แต่มันก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ ก็ยังก็ยังเล่นได้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะ คนแรกเนี่ยก็ตามตำแหน่งนะเพื่อนๆผมจะจัดเป็นผู้รักษาประตูก่อนเนาะเออแล้วก็ตามด้วยแบ็คนะครับกองหลังกองกลาง ปีกหน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้า อาจจะไม่มีปีใหม่ๆมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปีใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีเนาะไอ้พวกนั้นนะตัวปีใหม่ๆอ่ะพวกปีเอ่อ ยู ที ปีเอ่ออะไรอ่ะ ซี ยู อะไรพวกเนี้ยปีที่มันแบบว่ามาใหม่ๆอ่ะเออไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยทำทำคลิปแยกนะครับ เพราะว่าปีใหม่ๆเนี่ย stat โอ วี อาร์ มันจะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปก็คือผมจะกัก stat ไว้แค่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่านั้นนะครับอ่าโอเคคนแรกเอดูอาร์เมนดี้ตัวนี้ผมให้เป็นเอ่อเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แล้วกัน ตัวนี้ถ้าถ้าไม่มีตัวอื่นก็เล่นได้ ก็คือที่ผมให้ B เนี่ยเพราะว่าแพ้ลูกลูกเลียด หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือลูกโลไดนั่นเองนะคือลูกเลียดเนี่ยกินง่ายมากนะเวลาเจอหนึ่งหนึ่งกับกองหน้าคนที่ก็คือเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าลูกเลียดเนี่ยเกมเนี้ย FC Online เนี่ยคือมันยิงง่ายมากกดยิงสองครั้งแม่งก็ยิงแล้วเออใครๆก็ใช้แต่ลูกเลียดนะคือลูกกลางอากาศลูกแบบไซด์โค้งลูกฟรีคิกอะไรเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ว่า ลูกเลียดเนี่ยค่อนข้างแพ้ แล้วก็ปฏิกิริยาค่อนข้างช้านะครับ เคลื่อนตัวก็ช้า แต่ถ้าถามว่า เอ ไอ ดีไหมมันก็ ลูกเวอร์ก็ยังมีให้เห็นแต่ผมว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างน้อยผมก็เลยให้ B นะครับ ส่วนปีเตอร์เช็คเนี่ยผมให้เป็นเก่งมากแล้วกันเป็น S นะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับแบบ meta ก็เหตุผลเดียวกันกับเอดูอาร์มันดี้นะครับ ก็คือแพ้ลูกเลียด แต่ว่า เอ ไอ ปฏิกิริยานี่ก็คือกระโดดเร็วมากนะ ลูกกลางอากาศ ลูกแบบออกมาตัดบอลอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีนะครับ ส่วนทิโบกุตัวผมให้เป็น meta เลยแล้วกัน ตัวนี้เป็น เอส เอส เลยนะ ก็คือโคตรเก่ง ไม่ว่าจะเป็นลูกเลียด ลูกยิงไกล ลูก power shot เก็บหมดนะหนึ่งหนึ่งนี่คือเก็บเรียบ ส่วนตัวต่อมาลิฟลาเมนโตผมให้เป็นเก่งนะ ธรรมดาไม่ได้หวือหวาไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ แต่ว่า ก็มีความเร็วนะ เปิดบอลก็ใช้ได้นะ ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ แต่ว่ามันมันก็เป็นปีสปอตไลท์อะเนาะ ถ้าถามว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ไหมมันก็มี แต่ถ้าถามว่าถ้าใครชอบลิฟลาเมนโตนะ ราคาบวกแปดเนี่ยไม่แพงนะครับ ก็ไม่กี่แสน นะ ถ้าใครชอบก็ไปจัดได้นะสำหรับตัวนี้ผมให้เป็น A เนาะ ส่วนกูคูเรย่าผมก็ปีเก่าแล้วผมก็ยังให้เป็น rank S ละกัน ก็คือเก่งมาก แต่ว่ายังไม่ถึง meta ก็คือมันก็เป็น tier list แบบว่า S แก่ๆแล้วกันเนาะ เออ ก็คือแบบอยู่กึ่งกลางเนี่ย อยู่กึ่งกลางประมาณนี้เลย กึ่งกลางระหว่าง เอส เอส กับ S นะ เพราะว่าถ้ามีปีใหม่มาเนี่ยคูคูเรย่าผมให้เป็น meta ได้เลย ตัวนี้เก่งมากนะครับ แต่ตอนนี้ปีใหม่ยังไม่มาก็เป็น S ไปก่อนเนาะ ส่วนตัวต่อมานะครับ เป็นอิเมอร์สันปีสายฟ้าเนี่ย ผมให้เป็น เอส เอส เลย ตัวนี้ meta นะ เก่ง มีความเร็ว ลูกเบียด ลูกดื้อ ได้หมด เปิดบอลแม่น แต่ว่าถ้าเอาตัดเข้ามายิงอ่ะ ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าการยิงไกลค่อนข้างแย่ แต่ว่าลูกเปิดโหม่ง ลูกเคาะอะไรเนี่ยค่อนข้างดีนะสำหรับอิเมอร์สันปีนี้นะครับ แล้วก็สปาคอต้าสปาคอต้าผมให้เป็นเท่าเมนดี้แล้วกัน คือเป็นแบ็คที่เติมค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นเกมรับเนี่ยลงไม่ค่อยทัน แล้ว เอ ไอ ก็เวลาดวลหนึ่งหนึ่งกับปีกเนี่ย คือค่อนข้างช้านะ ปฏิกิริยาค่อนข้างช้าครับ เปิดบอลถามว่าแม่นไหมก็ ห้าสิบห้าสิบ แล้วแต่ดวงนะ แม่นบ้างไม่แม่นบ้างแล้วแต่นะครับ <laughs> ส่วนตัวต่อมาชิลิโคเนี่ยผมให้เป็นโคตรเก่งแล้วกันนะ ให้เป็น rank S นะ แต่ว่าที่ผมไม่ให้เป็น meta เนี่ยก็เพราะว่ามันตัวเล็กไปนะครับ มันตัวเล็กไปคือถามว่ามีข้อดีข้อเสียไหมมันก็มีนะ ตัวเล็กเนี่ยมันก็ได้ข้อดีคือมันมีความคล่องตัว มันมีความเร็วนะ แต่ว่าข้อเสียคือเวลาเราเจอแบบว่า แบ็คด้วยกันที่แบบหนากว่าเราอ่ะ หรือไม่เจอปีกที่มันเอ่อแข็งกว่า เจอกองหน้าแข็งกว่าเนี่ยชิลิโคผ่านค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าถามว่าเกมบุกดีไหมเกมบุกดีเติมสูงครับ แต่บางทีเกมรับก็ลงไม่ทัน ตัวต่อมาเบนชีเวลชีเวลปีนี้ผมให้เป็นเก่งละกันนะ พอเล่นได้ครับ ไม่ได้หวือหวา ต่างจากแอชลีโคคือแอชลีโคจะมีความคล่องตัวเยอะกว่าเบนชีเวลเกมบุกก็ดีนะครับ แต่เกมรับก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ แต่ที่ผมไม่ให้ S เนี่ย เพราะว่าผมคิดว่าพลังมันยังไม่โอเวอร์เท่าไหร่วะ เออ พวก เอส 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 เนี่ยพลังมันค่อนข้างดีนะ เอ ไอ ดีด้วย ส่วนลิเจมตัวนี้ก็ ไม่ต่างจากคูคูเรย่าเท่าไหร่ ถ้าฝั่งซ้ายคูคูเรย่าระดับเก่ง ฝั่งขวาก็ต้องเป็นลิเจมปีนี้ครับ ค่าพลังดี เอ ไอ ดี เปิดบอลดี คือเกมรับเกมรุกได้หมด เพราะลิเจมเนี่ยมันตัวใหญ่ แล้วมันหนานะ มันหนากว่าเอชิลิโคค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกเบียดลูกดื้อเนี่ยชิลิอ่าเจมเนี่ยมีเยอะกว่านะ แต่ว่ายังไม่ติด meta นะ ผมยังไม่ให้เป็น เอส เอส ละกัน รอการ์ดปีใหม่ๆมานะครับ ผมจะอาจจะให้เป็นอ่า meta ละกันเนาะฮวนโกลาโดฮวนโกลาโดปีนี้ก็เกือบจะเก่งเท่าลิเจมนะ แต่ว่าเอ่อโกลาโดปีนี้เนี่ยเล่นปีกได้นะครับ เล่น อาร์ เอ็ม ก็ได้เล่นปีกก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นปีกกับความเร็วมันจะค่อนข้างที่จะ drop ถามว่า เอ ไอ ดีไหม เอ ไอ ดี ฉลาด แต่เปิดบอลผมว่าเปิดบอลยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ว่ะ การเปิดบอลยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไอ้สามตัวบนนี้นะ เออผมก็เลยให้เป็นแบบเก่งธรรมดาแล้วกันนะครับ ส่วนเตียโก้ซินวาผมให้เป็นโคตรเก่งแล้วกันนะ เป็น S เพราะว่าที่ให้ S เนี่ยไม่ให้ไม่ให้ เอส เอส เพราะว่าขอตัดเรื่องความเร็วแล้วกัน ตัวนี้เกมรับดี เอ ไอ ดี ลูกเลียด ลูกกลางอากาศเก็บได้หมดนะ แต่ว่าค่อนข้างช้านะครับ ช้ามาก ถ้ามีความเร็วเท่ากับลูลิเกอร์หรือว่าเร็วเท่าพวกแบบโตโมริเนี่ย อันนี้ผมอาจจะให้เป็น เอส เอส เลยเพราะเกมรับดีมากนะ เอ ไอ คือค่อนข้างอะโคตรดีเลย ส่วนโตโมริผมก็ให้เป็น rank เดียวกันกับดิโก้ซินวานะครับ อ่า อันนี้ ลูลิเกอร์ อ่า คาวาโยนะสี่ตัวนี้ rank เดียวกันหมด จริงๆลูลิเกอร์เนี่ยให้เป็น meta ได้นะ จริงๆ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆให้เป็น meta ก็ได้ เพราะว่าไอ้ลูลิเกอร์เนี่ย ถ้าเทียบกับสี่ตัวนี้ลูลิเกอร์คือเร็วสุดนะ คือ เอ ไอ ดี ดักบอลดีมาก จะอ่ะอ่ะผมให้เป็น meta ละกันนะ เอส เอส meta ใน โอ วี อาร์ ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะครับ ส่วนตัวต่อมาเอดูอาร์เมนดี้เออไม่ใช่ดิ คูลิบารีผมให้เป็นนี้ละกัน เกมรับดีแต่ช้าช้ากว่าสามตัวบนนี้ช้ามาก ส่วนกัปตันเดฟกัปตันเดฟผมให้เป็นเฉยๆนะ เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ เกมรับไม่ได้โดดเด่น ความเร็วก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้จะเล่นทำไม <laughs> โอเค ส่วนอาลอนโซเหมือนกันนะครับสองตัวนี้ใครอยากลองก็ลองไปเล่นดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงให้เฉยๆนะ คือ เอ ไอ มันไม่ได้เลยอะจะรับก็ไม่สุด จะลุกก็ไม่สุด เอ ไอ ก็แบบเออเออบางจังหวะ เสียบบอลว่าวก็มีก็มีให้เห็นค่อนข้างเยอะ มาร์เกอีผมให้เป็นอ่า S ละกันนะ โคตรเก่งนะครับ อยู่ใน tier เดียวกันกับอ่ากองหลังพวกนี้เลย เปอร์ตี เปอร์ตีปีนี้เกมรับดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าข้อเสียคือเติมสูงไปนิด แล้วเวลาลงมาเล่นเกมรับเนี่ยมันมาไม่ค่อยทัน แต่ถ้าถามว่าเปอร์ตีปีนี้เก่งไหม เก่งนะครับ เพราะว่าเล่นวิงแบ็กได้เนาะ หรือว่าเล่นแบ็กก็ได้ ค่าพลังก็ดีถึงจะเป็นปีเก่าแล้วแต่ก็เก่ง ลามิเลสตัวนี้ผมให้เป็นอ่า S ละกันวิ่งทั้งเกมแต่ข้อเสียคือตัวเล็กไปหน่อย เวลาเบียดเวลาชนเลยพวกนี้อาจจะ เอ่อเป็นข้อเสียเปรียบละกัน แต่ถ้าถามว่าถ้าได้บอลมาครอบครองนะ ถ้า press บอลได้แล้วบอลอยู่กับเท้าเนี่ยผมบอกเลยว่ารามิเรสแย่งบอลยากมากนะโคตรเหนียว แต่ถ้าเจอแบบดวลหนึ่งหนึ่งกับพวกกองกลางตัวแข็งๆตัวใหญ่ๆเนี่ย อันนี้ก็ ถามว่าเกมรับดีไหมมันก็ดีแหละ แต่ว่าเอาอยู่ก็ค่อนข้างยากถ้าเจอพิวๆก็ตามไม่ค่อยทันนะ ถึงจะตัวเล็กคล่องก็จริงแต่ความเร็วยังไม่ได้นะ ยังไม่ถึงแบบกับ meta นะ ผมก็ให้เป็น S ละกันเอ่อโรเมลูอ่ะอันนี้ก็ผมก็ให้เป็นเอ่อถามว่า meta ไหมจริงๆมัน meta ได้นะเพื่อนๆมันเก่งนะ เกมรับดีมีความเร็วแล้วก็ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่กว่ารามิเรสเยอะ แต่ว่าที่ผมให้เป็น S เนี่ยก็เพราะว่าอาจจะต้องรอการ์ดปีใหม่กว่านี้นะเพื่อนๆ เออ ก็คือเก่งพอๆกับเปอร์ตีอ่ะ แต่เปอร์ตีแอบช้ากว่านิดนึงนะครับ แต่เกมรับเนี่ยโรมิลูดีกว่านะ ส่วนมาเกเลเล่ มาเกเล่ผมให้ A แล้วกัน ตัวนี้ยังไม่ค่อยสุดนะครับ เกมรับดีแต่ค่อนข้างช้า คือกลางรับที่ดีเนี่ยตัดบอลได้จ่ายบอลดี ถ้าช้าเนี่ยก็ไม่ไหวนะ อาจจะต้องมีความเร็วด้วยเพราะเพราะว่าบางแผนเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้กลางรับตัวเดียว เกมรับดีแต่มีความเร็วนะ อย่างพวกแบบ สี่ สาม สาม Holding เนี่ยที่มันเป็นแผนที่มันชอบทิ้งกลางรับไว้ตัวเดียวเนี่ย อันนี้คือถ้ากลางรับมีความเร็วมันก็จะดีกว่านะครับ ส่วน สอง ตัวนี้นะ ไกเซโดกับกองเต้เนี่ยผมให้เป็น meta เลยนะ เอส เอส เก่งมากตัวเล็กตัดบอลดีวิ่งทั้งเกม สอง ตัวนี้คือค่าพลังไม่ได้ต่างกันมากนะเพื่อนๆก็จะมีแค่ไกเซโดเนี่ยค่าพลังเกมรับจะดีกว่า แล้วก็ความเร็วก็ดีกว่าเช่นกัน กองเต้เกมรับดีแต่ความเร็วน้อยกว่าไกเซโดนิดนึงนะย้ำว่านิดนึงไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าพูดถึงเอ่อ เอ ไอ นะเกมรับหรือว่าการเปลี่ยนจังหวะ transition จากรับเป็นรุกเนี่ยผมรู้สึกว่าไคเซโดทำได้ดีกว่านะเออแต่แต่มันไม่ได้หมายความว่ากองเต้ไม่เก่งนะผมก็ยังยกให้เป็น rank เอส เอส เท่ากันนะครับส่วนซาอูปีนี้ซาอูปีนี้ก็ค่อนข้างครบเครื่องนะเล่นได้หลายตำแหน่งจ่ายบอลดีตัดบอลดีแต่ความคล่องตัวยังน้อยไปหน่อยนะผมก็ให้เป็น rank S นะครับ เอนโซเอนโซปีนี้ เอ่อดีทุกอย่างนะเปิดบอลอะไรดีแต่ความคล่องตัวค่อนข้างช้านะครับเอนโซปีนี้มันเล่นแบบว่าสไตล์แบบ Deep Lying Playmaker ก็คือกองกลางที่แบบว่าสวิตช์บอล การส่งบอลใกล้ส่งบอลไกลก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าแบบลูกคอร์สลูกเปิดข้ามฝั่งเปลี่ยนแกนอย่างเงี้ยเอนโซตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ ต่อมาควอนเซบาสเตียนเวลอนผมก็ให้เท่ากับ เอนโซแล้วกันเหมือนกันนะช้าเหมือนกันแต่ว่าตัดเกมเปิดบอลอะไรก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วน The Boy ปีนี้ผมให้เป็น rank S ละกันก็คือโคตรเก่ง มันเอ่อ โอ วี อาร์ มันน้อยแล้วนะ ตอนเนี้ยร้อยยี่สิบนะ แต่ว่าปี บี ที บี เนี่ยมันก็เป็นปีเก่าแล้ว แต่ว่าผมยังให้เป็นตัวที่แบบว่ายังไว้ใจได้นะ ในตำแหน่งกลางรุกเนี่ยยังไว้ใจได้เก่งแน่นอนนะครับ เปิดบอลแม่น คือจังหวะปาฏิหาริย์ killer pass สวยๆเนี่ยมีให้เห็นค่อนข้างเยอะนะ อ่ะอ๋อมันไปตำแหน่ง ซี เอ็ม แล้วนี่หว่า อ่ะโอเค ต่อไปตำแหน่งอ่า ซี เอ็ม แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในโซนของแดนกลางนะครับเพื่อนๆ อ่า ต่อไปเป็นกลางรุกเนาะ อ่า เดอะบอยผมจัดไปแล้ว ต่อมาก็เป็นอ่าบัลลัก บัลลัก พี แอล เอ็น ผมให้เป็นอ่าอันนี้ละกัน ก็คือเก่งแต่จริงๆเนี่ยผมอยากให้บัลลักเป็น meta มากนะ อยากให้แบบโคตรเก่งโคตรโกงอ่ะ เอส เอส อ่ะ แต่ที่ผมตัดลงมา S เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่เก่ง มันเก่งแต่มันช้าครับ มันช้ามากบัลลักเนี่ยช้าทุกปี ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันจะเอื่อย มันจะเฉื่อย แต่ถ้าถามว่าถ้าได้บอลมาอยู่กับเท้าเนี่ยคือส่งดีมาก ปาด killer pass สวยๆแบบแบบเดอะบอยก็มีให้เห็นค่อนข้างเยอะ แต่ข้อเสียเนี่ย ผมว่าเอาไปยืน ซี เอ็ม น่ะน่าจะดีกว่า เอาไว้ตัดเกมนะ เอาไว้คุมคุมจังหวะแดนกลางนะครับ ดีกว่า ดีกว่าเอามายืนกลางรุกนะ ผมก็เลยยังให้เป็น rank S นะ ส่วนเอ็นคุณครูปีนี้ผมให้เป็น rank A ละกัน จังหวะช็อตบงๆอ่ะมีให้เห็นค่อนข้างเยอะนะ เออบ่อย ไม่รู้ไม่รู้ว่า เอ ไอ มันเป็นยังไงนะตัวเนี้ย คือมาใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเก่ง แต่ปีนี้ผมไม่แน่ใจ patch นี้มันโดน nerf หรือเปล่านะ เล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ ตัวต่อมาเมสันเมาส์ ปี เอช จี ผมให้เป็นตัวนี้เก่งนะครับ ก็คือครบเครื่องอ่ะ เออ มีความเร็วตัดบอลได้จ่ายบอลดี แต่ว่าผมก็ยังไม่ให้เป็น meta ละกัน ยังไม่ให้โกงละกันนะ ตัวนี้ก็ให้เป็น S ไปก่อน ส่วนแลมพาร์ดปีนี้นะ ต้องให้เขาแหละ meta แน่ๆนะ มีความคล่องตัวแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเร็วแบบปูดปาดตัดบอลดี แล้วก็จุดเด่นคือลูกยิงไม่ต้องพูดถึงครับ power shot แม่งยังไงก็เข้านะ ครึ่งสนาม ไม่ใช่ครึ่งสนาม บริเวณกรอบเขตโทษ หัวกะโหลก power shot โอกาสเข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลย เก่งมาก ลูกยิงไกลโคตรโหด แลมพาร์ดปีนี้นะผมก็ให้เป็น meta เลยนะตัวนี้ ส่วนคายฮาแวร์ดตัวนี้ผมก็จริงๆเนี่ยค่าพลังมันก็พอๆกับเมสันเมาส์นะ แต่ผมรู้สึกว่า เอ ไอ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะโดน nerf ด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าผมให้เป็น A แล้วกัน ก็เก่งพอเล่นได้นะ ไม่แย่เอ่อส่วนลาวดูฟลาวดูฟผมให้เป็นเฉยๆแล้วกัน ตัวนี้หาจุดเด่นไม่ค่อยได้นะครับ เป็นปีกก็จริงแต่ความเร็วไม่ค่อยมี เปิดบอลไม่ค่อยแม่น ส่งบอลก็พอได้ไม่ได้แย่ แต่ถ้าถามว่าจะเล่นไหม ถ้ามีเปิดได้เล่นก็ก็เล่น มันเป็นปีเก่าแล้วอะอ่ะผมให้เป็น C แล้วกันเฉยๆ ตัวต่อมามิไคโลมูดิกผมให้เป็นอันนี้แล้วกัน meta คือความเร็วโคตรดีนะ ไปกับบอลดีมาก ตัดเข้ามายิงในตำแหน่ง Inside Forward เนี่ยคือโป้งเดียว หายไหมไม่รู้ แต่ยิงตรงกรอบแน่นอนนะ ตัวนี้เก่ง แต่ถ้าถามว่าช็อตแบบว่าเลี้ยงไม่ผ่านเนี่ย ช้าๆ อืดๆ บงๆ เจอกับแบ็คหนาๆเนี่ย มีไหมก็มีนะครับ แต่ผมยังให้เป็น meta ละกัน เพราะว่าปีกเนี่ย ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ดูแค่ความเร็วกับการจบสกอร์ ถ้าดีก็ถือว่าโอเคแล้วนะ จริงๆจะให้เป็น S ก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันมันยัง meta อยู่อะเออแล้วปีปีมันไม่ใช่ปีเก่าด้วยนะ มันเป็นปีใหม่ด้วยนะ มันก็เล่นได้ยาวๆสำหรับมูดิกปีนี้นะครับ ส่วนอาซาปีนี้ถ้าไม่มีมูดิกผมให้เป็นโคตรเก่งเลย โคตรโกงนะ meta ได้ แต่ว่ามีมูดิกผมก็ขอตัดเกรดลงมาแล้วกัน เพราะว่าความเร็วเนี่ย drop กว่ามูดิกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข้อดีคือเลี้ยงบอลติดเท้าครับ แล้วก็ยิงค่อนข้างคม จบสกอร์ค่อนข้างดี การส่งการเปิดลูกคออะไรเนี่ยอาซาปีนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าไม่มีมูดิกผมให้เป็น meta เลยตัวนี้ แต่ว่าถ้าจะเลือกหนึ่งตัวในตำแหน่งประจำการปีกซ้ายเนี่ยผมก็ยังยกให้มูดิกเนี่ยใน โอ วี อาร์ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมก็ยังให้เก่งที่สุดนะ ในตอนนี้นะครับ ส่วนโจโคผมก็ให้ tier เดียวกันนะ ค่าพลังพอๆกัน แต่ว่าโจโคเนี่ยเอ่อ เอ ไอ ดีกว่าอาซา ก็คือ เอ ไอ ค่อนข้างฉลาดแล้วก็ตัวใหญ่นะ ตัวหนากว่าอาซาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคล่องตัวลูกเบียดลูกดื้อเนี่ย การมุดลูกปฏิหารนะสไตล์กับสไตล์พอๆกับสไตล์พอๆกับอ่าพวกลิลิวาโด พวกโรนัลดินโญ่พวกเนี้ยครับสไตล์แบบปีกสายมุดอ่ะคือตัวใหญ่ แต่ไม่ได้เร็วมากแต่ว่าสายมุดไปกับบอลเนี่ยค่อนข้างดีนะโจโคปีนี้ ส่วนสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงปีนี้ผมเอ่อไงดีวะ <laughs> โอเค มันถ้าให้ B มันอาจจะใจร้ายไปหน่อยนะอ่าผมให้เป็น A แล้วกันนะพอเล่นได้ครับไม่แย่นะแต่เท้าเท้ามีผลค่อนข้างเยอะเปิดเปิดบอลไม่ค่อยแม่นอ่ะอืมสเตอร์ลิงปีนี้เปิดบอลไม่ค่อยแม่นนะ เปโดเปโดปีนี้ผมให้ S แล้วกัน ถึงความเร็วจะ drop ไปหน่อยแล้วก็เป็นปีเก่าเก่าค่อนข้างมาก แต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันยังเก่งนะเออถ้าใครแบบว่าเริ่มทำ full team แรกๆเนี่ยเปโดปีนี้ควรมีติดทีมผมบอกเลย ราคาถูกแล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะเก่งครับความเร็วคือลูกมุดลูกดื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วอีกอย่างคือยืนได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวานะค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ส่วนซาร่าปีนี้ผมก็ให้นะเหมือนกันเท่ากับเปโดเลย ก็คือถ้าใครเริ่มทำ full เชลซีน่ะงบไม่เยอะเนี่ยผมแนะนำเลย ปีกซ้ายปีกขวา ปีกขวาเนี่ยเออปีกขวา ปีกขวาคุณใช้ซาร่าไปเลย ปีกซ้ายคุณใช้เปโด ผมบอกเลยว่าไอเนี้ยสองตัวเนี้ยคู่หูจอมระเบิดประตูนะ ถ้าเป็น rank แบบว่าระดับต้นๆ rank ไม่สูงมาก แล้วก็เป็นทีมที่แบบเพิ่งเริ่มทำปีกสองตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ต่อมาจากฟังโกโซล่าฟังโกโซล่าผมให้เป็น meta แล้วกัน โคตรเก่ง โคตรโกง ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง ครบเครื่องในเรื่องอะไร มันเป็นร่างอัปเกรดจากแรมพาร์ดนะ ก็คือแต่ว่าแรมพาร์ดเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะ คือความเร็วอาจจะช้าไปหน่อย แต่การจบสกอร์ การส่งบอล การยิงไกลค่อนข้างดี ส่วนโซล่าเนี่ยมีครบทุกอย่างที่แลมพาร์ดไม่มี นั่นก็คือความเร็วนะค่อนข้างคล่องตัวเพราะมันตัวเล็กนะลูกมุดลูกเบียดลูกดื้อเนี่ยก็มีให้เห็นค่อนข้างบ่อยแล้วแล้วก็ลูกปาฏิหาริย์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นในโหมด Manager เนี่ยก็คือ skill ติดตัวคือแม่งโคตรเยอะ นะไม่ว่าจะยิงไกลเปิดขวางสนาม skill หนึ่งหนึ่งเนี่ยโซล่าปีนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะปีเชลซี Ambassador นะครับปีนี้เนาะ ส่วนต่อมากุลิตกุลิตก็เหมือนกันนะแต่เป็นโซล่าล่างอัปเกรดก็คือเป็นโซโซล่าเนี่ยมันตัวเล็กส่วนแลมพาร์ดเนี่ยมันตัวใหญ่มันก็เป็นโซล่ากับแลมพาร์ดเนี่ยผสมกันมันก็จะได้เป็นกุลิตนั่นเองนะก็คือมันเป็นกองแบบว่าเป็นหน้าต่ำหรือว่าเป็นกลางรุกที่หาตัวจับได้ยากตัวใหญ่ก็จริงนะกุลิตแต่ว่ามีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ เอาง่ายๆคือใครเล่นเกมฟุตบอลน่ะผมบอกเลยว่ากุลิตเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วยังไงมันก็ meta มันก็ ถ้า อาร์ เก้า คือโนหนึ่งของกองหน้ากุลิตก็คือโนหนึ่งของกลางรุกหรือว่าหน้าต่ำอ่ะผมผมพูดแบบนี้ดีกว่านะก็คือเก่ง โอเคแล้วก็มาเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้ผมให้เป็น meta เลยนะตัวนี้โกงมาก สองเท้าตัวสูงแต่ว่ามีความเร็วความคล่องตัวการจบสกอร์ดีหมดดีทุกอย่าง เก่งมากแล้วก็ด็อกบาร์ด็อกบาร์จริงๆเนี่ยในใจผมนะที่เล่นมาผมว่า เก่งพอๆกันแต่ด็อกบาร์เนี่ย ความเร็วค่อนข้างที่จะ drop กว่าเชฟกว่าตอเรสค่อนข้างเยอะ ผมให้เป็น rank S ละกันก็คือโคตรเก่งแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโกงหรือว่า meta เพราะอะไรเพราะว่าด็อกบาร์ปีนี้ผมรู้สึกว่า first touch โดน nerf นะครับ first touch โดน nerf เห็นได้ชัดเลยว่าแม่งจับบอลบ้งหลายจังหวะมากจังหวะแรกบอลเสียค่อนข้างเยอะนะสำหรับด็อกบาร์ปีนี้แต่การจบสกอร์ นะการยิงการทำประตูจากระยะไกลอะไรเนี่ยยังไว้ใจได้จริงๆเพื่อนๆบางคนอาจจะให้ meta โกงก็ได้เนี่ยก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมยังให้เป็น S ถ้าไม่โดน nerf first touch เนี่ยผมให้เป็น tier เดียวกันกับเชฟเชนโก้เลยนะเก่งมากด็อกบาร์ปีนี้ ส่วนตอเรสผมก็ ยังให้ไม่ถึง meta นะปีนี้ปี เอช จี ถ้าถามว่าเก่งไหมเก่งครับแต่การจบสกอร์ผมว่ามันอาจจะ ไม่คมเท่าเชฟเชนโก้เท่าไหร่แต่แต่ถามว่าความเร็วอะไรเนี่ยมีแล้วก็เชฟเชนโก้เนี่ยปีนี้เท้ามัน ห้าห้า เนาะเออแต่ว่าตอเรสเนี่ยจริงๆ ตอเรสด็อกบาร์เนี่ยอะถ้าเพื่อนๆแบบชอบเนี่ยผมให้เป็น meta ได้นะอ่ะแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมก็ยังให้อยู่ในระดับเดียวกันแต่ถ้าถามว่าเทียบได้ไหมมันก็ S แก่ๆที่ผมบอกนะ S แก่ๆนะจะ เอส เอส ก็ได้หรือว่าเป็น S ก็ได้นะเก่งเหมือนกันนะครับไม่แย่ส่วนชิลูชิลูปีนี้ก็ ผมให้เป็นอันนี้ละกัน จบสกอร์ดีไหมไม่เท่าไหร่ครับไม่ว้าวแต่ข้อเสียเลยคือช้ามากแล้วก็ตัวใหญ่ ถามว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นกองหน้าตัวใหญ่เนี่ยคือมันดีคือมันลุกเบียดได้ลุกดื้อมันมี แต่ว่ามันต้องเล่นหน้าคู่นะครับเล่นแผนหน้าคู่ถ้าเล่นแผนหน้าเดี่ยวชีลูปีนี้ไม่ work ผมบอกเลยว่าช้ามาก ไม่ดีเลยนะครับส่วนโมราต้าก็จริงๆก็ พอๆกันแหละกับชิลูอะแต่ผมให้เป็น A แล้วกัน คือมันยังดีตรงที่มันมีความคล่องตัว แล้วการจบสกอร์มันก็ถามว่าคมกว่าชิลูไหมไม่ได้คมกว่าครับ แต่ว่ามันดีกว่าที่ตรงที่มันคล่องตัวมันพิ้วนะ ก็คือมันยืนหน้าเดี่ยวได้เออ แต่มันก็ยังไม่ถึงกับแบบว่า โคตรเก่งโคตรโกงอะไรเงี้ยผมก็ให้เป็นเก่งปกติแล้วกันเล่นได้ ส่วนลูกากู ลูกากูปีนี้จริงๆให้ B ได้นะ เท่าเท่าชีลูแต่การจบสกอร์ดีกว่าชีลูค่อนข้างเยอะ แต่ความเร็วอ่ะพอๆกันเลยนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันลูกเบียดลูกดื้อมีอันนี้คือข้อดี ข้อดีของกองหน้าตัวใหญ่คือมีลูกเบียดลูกดื้อแต่ข้อเสียคือมันช้ามันเล่นหน้าเดี่ยวไม่ได้ มันต้องเล่นหน้าคู่นะ หมดยังอ่ะหมดแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ tier list full เชลซีทั้ง สี่สิบเก้า คน ชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ เพราะว่าการจัด tier list เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ได้เล่นมาแล้วก็ได้เจอใน rank มาทั้งหมดเลยนะครับ ต้องขออภัยถ้าขาดตกบกพร่องตัวไหนไปที่ไม่ได้หยิบเข้ามาเนาะก็อาจจะมีบางตัวที่ผมไม่เคยเล่น ผมก็ไม่อยากหยิบมา หรือไม่ก็ที่พวก stat พวก โอ วี อาร์ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือถ้ายกมาหมดเนี่ย มันก็เกือบร้อยตัว คือมันเยอะนะ คลิปหนึ่งชั่วโมงมันก็ยังทำไม่เสร็จอะครับ <laughs> ผมก็เลยแบ่ง part มาเป็นแบบระดับนี้ไปก่อนนะ ก็ประมาณนี้เลย ก็ถ้าให้ผมจัดอันดับความเก่งนะ ก็คือตาม tier list เนี้ย ผมให้กุลิตโนหนึ่งนะครับรองลงมาก็เป็นกุตัวแล้วกันนะ แล้วก็แลมพาร์ดอ่ะเชฟนะครับ ก็คือเก่งมาก แล้วก็โซล่าโซล่าโซล่าเป็นตอนนี้แล้วกันลูกากู เอ้ยไม่ใช่ลูลิเกอร์ อ่ะ ประมาณนี้ ความเก่ง ความเก่งผมให้ประมาณนี้แล้วกัน เรียงตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ตัวทั้งหมด แต่ถ้าถามว่าจะเอาเอ่อสิบขึ้นมาเป็นสิบอันดับ tier list เอส เอส ได้ไหมอ่าถ้าเอาขึ้นมาผมเลือกขอเลือกเป็น จริงๆแม่งผมอยากเลือกคูคูเรย่าว่ะ แต่ว่ามันเก่าแล้วอะพอปีมันเก่า stat rank สูงๆมันก็เล่นยากผมขอเลือกเป็นเมาส์แล้วกันนะครับอ่ะถ้าเป็นสิบอันดับเนี่ยผมก็จัดตามนี้เลยสิบอันดับ tier list ที่เก่งที่สุด <laughs> ก็ตามนี้เลยนะ โอ วี อาร์ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตามนี้เลย แต่ก็อ่ะให้ประมาณนี้นะ ถ้าสิบอันดับก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเอาตามความจริงผมก็ให้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ คลิปจัดอันดับ tier list full เชลซีก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ